สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำ เควส ของ The Nightmare นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Freddy Krueger นะครับ พิธีกรรมแห่งฝันร้ายเล่นเป็น The Nightmare แล้วได้รับคะแนนจากอีเวนต์ผู้ไล่ล่าฝันสี่ครั้ง วันนี้เราเจอกับ Pumpkin ตายห่าแม่งทุกเกม เหมียว แล้วก็ รินเซราเชลนะครับ เจอพบกับ สี่คน ผู้รอดชีวิตทั้งหลายนะครับ ไปครับ เรามีสอง เควส นะ มี เควส นี้แล้วก็ อีก เควส เนี้ย บูชายันผู้รอดชีวิตสี่คนใต้ดิน ไม่เคยทำได้สักทีอะ ยาก อันนี้มันที่ของ น้องรินนี่ว่ะ โดนไปหนึ่งที โดน อันนี้ใต้ดินหรือเปล่า เอ้าไม่ได้ใต้ดินน่ะ โธ่เอ้ย เราก็นึกว่าใต้ดิน เหวี่ยงตรงนี้เลยแล้วกัน ยังไง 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 คนเนี้ย ยังไง เฮ้ย เครื่องจะเสร็จแล้วอะ เครื่องเนี้ย เครื่องจะเสร็จแล้ว เครื่องจะเสร็จแล้ว โดนไปแล้วหนึ่ง แสดงว่าโอ้ย เขาไปช่วยยัง แฮ่ เอา มาโดนอะไรขนาดนี้เนี่ย ไปไหนจ๊ะ โอ้ย โอ้ย สุดติ่งจริงๆเลยอ่ะ อ้าวไปไหนแล้ว แถวนี้แหละแถวนี้แหละ วนอยู่แถวนี้แหละ โอ้โห ร้ายกาจจริงๆ อุ๊ย ทำไมเราพลาดขนาดนี้เนี่ย ทำไมเราพลาดขนาดนี้ ผ่านแล้วมั้งเควสอะ ผ่านแล้วแหละ กี้กันใหญ่เลยนะ อ๋อเครื่องนี้พังแล้วไปแล้วนะจ๊ะ ไม่ไป เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดินไปไล่ไปอะ ใครเล่น โทเทมเนี่ย บอกพี่มาสิ เหมือนเห็นแถวนี้ อ่าเจอแล้ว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  โดนไปหนึ่งทีอ่าอยู่ไหนเนี่ย เอ้า คนนี้เหรอ คนนี้เล่นโทเทมเหรอจ๊ะ น่ารักจริงๆเลยอ่ะ อ่าข้างบนนี่ยังไง โอ้ย ทำไมส่ายอย่างเงี้ยนะเราแหละ เมื่อกี้เราเห็นสาวน้อยอยู่ตรงไหนเนี่ย คุณสาวน้อยอยู่แถวเนี้ย เราเห็นแถวเนี้ย มีแทงหลังแน่เลย ปั๊บ อ้าวไม่มีแทงหลัง แล้วครับ โอ้โห วางเลยจ้า มาซุ่มอะไรตรงนี้ซุ่มอะไรตรงนี้ อันแน่อันแน่ เอาเห็นพี่แล้วเหรอ โดน ไปช่วยเพื่อนไป เพื่อนที่นอนอยู่นะเออ เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห ไขให้ซ่อมเครื่องว่าโถ จะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะเครื่องอะเครื่องเสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้ว โอ้โห อย่างอย่าง ไม่เอาเถอะไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลยอ่ะ ผู้สาว ผู้สาวนี่ไม่น่ารักเลยถอนถอน หืมหืมยังไงเนี่ย เล่นผู้สาวนี้ก่อน เล่นผู้สาวนี้ก่อน ยังไง ถอนใช่ไหม เล่นไม้เก่งจังเลย มีไม้ให้เล่นอีกไหม มีไม้เล่นอีกไหมมีไม้เล่นอีกไหม มีให้เล่นอีกไหม มีเล่นอีกไหมมีเล่นอีกไหม มีเล่นอีกไหมมีเล่นอีกไหม โอ้โห ทำไมเก่งอย่างเงี้ย ทำไมน้องเก่งจังเลยอะ ทำไมน้องเก่งจังเลย โอ้โห ถอนได้ดี ทำงานกันเป็นทีม มากันเป็นทีมหรือเปล่า ตามเพื่อนใจไปครับเราเราทำเควสเรา เราเล่นน้องสาวกันดีดีกว่าเราไม่สนใจผู้ชายแล้ว เราไม่สนใจผู้ชายแล้วเราสนใจผู้หญิงนี่แหละ ถอนสมอจัง น่ารักจังเลย ออกกันไปหมดแล้วแหละเชื่อสิ นั่นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปเลยเราผ่านเควสแล้วแหละ ผ่านเควสแล้ว ไม่ออกกันไปอีกเหรอ เออ เรียบร้อยผ่านเควสนะครับ จบกันตรงเควสดีแล้วก็ไม่มีใครตาย แล้วก็บอกแรงยุติธรรม ไม่ได้มีการยุติธรรมหรอก <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน part ถัดไป See you ครับ